ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแมนยูพบปลาแซลมอน ต้องบอกเลยว่าสีเสื้อลูตันนี่มันส้มได้สะใจผมเหลือเกิน สนามบอลก็หลังคาต่ำต่ำนักบอลนี่วิ่งกันทรงพลังดังเฟอร์รารี่ที่ไม่คิดติดเบรกโอ้โห มองไปทางไหนมันก็คับแคบไปหมดส่วนความเร็วของเกมนั้นไม่ต้องพูดถึงครับคุณผู้ชม เพราะว่าเตะมายังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยอ่ะเข้าแล้วอ่ะ แล้วถัดไปอีกหกนาที เอ้าเข้าอีกลูกหนึ่งโอ๊ยทำไมมันง่ายอย่างนี้ฮอยลุนนี่ มาแล้วคิดว่ามาแล้วล่ะ แต่แมตช์นี้ต้องเรียกว่าแมนยูมาพร้อมกับความวูบวาบครับ คือหลังจากโชว์ฟอร์มได้สว่างวาบ พวกเขาก็วูบหายไปเลยอ่ะ ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นเพราะผู้เล่นแมนยูเนี่ยไปพลาดท่าเสียใบเหลืองกันหลายคนทั้งคาเซมิโร่ลูคชอ แม็กไกวแล้วมันทำให้จังหวะการปะทะหรือตัดบอลเนี่ย มันตันไม่อยู่ บอลมันกระเด้งไปเข้าทางลูตัน วันนี้แมนยูก็เลยชนะแบบดูแย่นิดนึง และผมก็มองว่ามันยังมีอีกสองปัจจัยครับที่ทำให้ผลการแข่งมันออกมาเป็นแบบนี้ หนึ่งก็คือฝั่งลูตันเนี่ยบอลสุดท้ายจังหวะทีเด็ดทีขาดในกรอบเขตโทษนี่คือบ้าบอคอแตกมากเตะมุมเป็นล้านครั้งแต่โอกาสที่ใกล้เคียงที่สุดกลับเป็นลูกโหม่งของบาร์คลีย์ในนาทีสุดท้ายตอนทดเวลาเจ็บอ่ะปัจจัยที่สองก็คือ จังหวะการปิดเกมของแมนยูที่มีโอกาสหลุดเดี่ยวมาของกันนาโชบ้างของบรูโน่บ้างแต่ก็ปิดไม่ลง ทำให้เกิดความยากลำบากขึ้นกับทีมตัวเอง แต่ยังไงก็แล้วแต่ครับคุณผู้ชมว่าสามแต้มมันจะทรงไหนก็เอาไปเถอะครับ ดีหมดละครับ